Ladies and gentlemen, welcome to Fast English. Here's another exclusive interview with one of the very successful students of Fast English. ขอเชิญคุณเบิร์ตนะครับ ตบมือนะครับโอ้หล่อด้วย โสดอยู่ โอเค <laughs> อาช่วยแนะนำตัวหน่อยครับโอ้ ว้าวมีแต่ <laughs> I love that.
ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ โอ้โห หล่อเลยนะตะกี้เห็นหน้าแล้วหน้า restroom ไม่อยากมาสัมภาษณ์เลยวันนี้ ไม่ตอนนี้แต่ผมไม่ทัน โอเค ชื่ออะไรครับอ่ะอยู่ในกรอบนะ
ครับ ผมเบิร์ตธนากรปิยโยธินครับ
โอ้เป็นใครมาจากไหนจบจากไหนครับ
จบปริญญาตรีวิศวกรรมเครื่องกลจากมหาลัยธรรมศาสตร์ครับ แล้วก็
ว้าว
เอ็ม บีเอจากเกษตรศาสตร์ครับ
เอ็ม บี เอ เกษตรศาสตร์ด้วยเหรอตบมือหน่อยครับ โอ้โห ไม่เคยมีอีโก้งอีโก้เลยนะ ไม่น่าทำไมฉลาดขนาดนี้ โอเค ได้ทุนจากที่ไหนครับ
ได้ทุนจากกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงพลังงานครับ
ทำงานที่นั่นมาแล้วกี่ปีครับ
ทำมาแล้วสามปีครับ
สามปีค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วตอนที่เอ่อสอบมีสอบสัมภาษณ์กี่คนครับ
มีสอบสัมภาษณ์หมายถึงว่าคู่แข่งหรือว่าเป็น
คู่แข่งคงไม่ใช่คนเดียวเนาะ
ใช่ครับ อ่ามีสองคนครับ
อ๋อโล <laughs> ถ้ามีคนเดียวได้ใส่ question mark ตัวเบ้อเร่อใช่ไหมแล้วก็เอ่อสัมภาษณ์นานไหม
สัมภาษณ์ประมาณสิบห้านาทีครับ
มาสิบห้าทีเพราะเขารู้แล้วเป็นเขาเป็นผู้ใหญ่แป๊บนึงก็รู้เขาถามอะไรบ้างอยากรู้นะโอเค ที่หลักๆอะไรเงี้ย
ครับเขาถามว่าเราจะไปเรียนอะไรแล้วทำไมเราถึงอยากจะเรียนสาขานี้แล้วก็จะกลับมาพัฒนาองค์กรได้ขนาดไหนแล้วก็ถ้าคุณเป็นผู้บริหารเนี่ยจุดไหนที่คุณอยากจะพัฒนา
อืม อืม อืมโอเค แล้วตอนที่สัมภาษณ์นี่รู้เลยไหมว่าเขาประทับใจหรือไม่ประทับใจเลยก็เฉย
ตอนนั้นก็พอรู้ครับแต่ก็คือเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราตอบไปเราตอบตอบจากใจล้วนๆเลยครับ
ๆมาละอันที่หนึ่งนะทำอะไรจากใจมันเป็น powerful force โอเค น่าจะสวดมนต์บ้างหรือเปล่า
สวดมนต์ตลอดครับอาจารย์
เอาละสวดพระคาถาอะไรอ่ะ
พระคาถาชินบัญชรครับ
อ๋อสวดมานานขนาดไหนละ
สวดตั้งแต่เรียนที่นี่ประมาณสี่ถึงห้าปีครับ
มาละ หลังจากก่อนสวดและหลังสวดถึงปัจจุบันต่างไหม
ต่างกัน
สภาวะจิตใจเป็นยังไง
ต่างกันมากๆเลยครับคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมผมไม่รู้จักคำว่าหน้าตาสมาธิเป็นอย่างไรจนกระทั่งมาเรียนที่นี่ครับ คือ ต่อต่อให้แบบเออผมสนใจในพุทธศาสนาก็เถอะแต่ว่ามาเรียนที่เนี่ยเราจะได้เห็นว่าหน้าตาสมาธิเป็นอย่างไรแล้วเราได้
พูดดีเลย
สัมผัสว่าสมาธิเป็นอย่างไรเราได้เห็นว่า Buddhism จริงๆอ่ะหน้าตาเป็นอย่างไรก็ที่นี่แหละครับ
เอาทุนไปเลย <laughs> แล้วที่เห็นนี่หน้าตาเป็นไงอ่าเริ่มลงลึกแล้วคำถามนี้พูดได้ดีมากเลยเขาจะมีคำของเขาคลิเช่นะฮะหน้าตาเป็นไงจากความรู้สึกของเรา
นะ คือ เราเราก็จะได้ยินเสียงในใจแล้วก็ ภาพในใจของเราอยู่ตลอดเวลา มันจะรบกวนเราในการทำงานในการคิดในการพูดต่างๆ
โอ
แต่ก่อนอ่ะมัน
้
disturb ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลย แต่ปัจจุบันนะครับเราสามารถแยกได้ว่าอันไหนที่เป็นความคิด อันไหนที่เราตั้งใจและไม่ตั้งใจคิดครับ
ขนลุก
แล้วก็ state ของของเราเนี่ยมันมันมันรู้สึกว่าเราเราสงบจริงๆหน้าตาเป็นยังไงครับ keyword สำคัญก็คือความสงบแหละครับที่ผมได้มา
ตบมือก่อนเถอะมันดีมากขนลุกเลย นี่เห็นหรือยังแต่ละคำพูดจากใจตลอด ไม่มีผิด word selection ธรรมชาติ ไม่มีการ stumble in the middle of the sentences แล้วมันพูดจากใจเลย แสดงว่าได้เห็นพลังนี้แล้วใช่ไหมฮะแล้วเหตุผลหนึ่งที่ได้ทุนนี้สามารถ
ได้เห็น
attribute to พระคาถานี้ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับอาจารย์
ในแง่ไหนเออ
ในแง่ว่า
พูดถึงมา พูดจากไปเลยนะ
ทั้งเอ่อในส่วนของจิตใจก่อนละกันผมว่าจิตใจอะ mindset อะสำคัญที่สุดก็คือ ในเมื่อเราอะสงบแล้วอะเราจะคิดเราจะทำอะไรเราจะวางแผนอะไรหรือว่าเราจะ put effort อะไรอะมันสามารถทำได้เลยคือแต่ก่อนอะผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมีคนสอนเราแต่เราทำไม่ได้แต่ทีเนี้ยเมื่อเรามีสมาธิมีความสงบเนี่ยเราไม่ปรุงแต่งมากเนี่ยเราคิดอะไรเราก็สามารถทำไปได้เลยครับ
อืม โอ้โหคำถามต่อชอบมากเลยนะวันนี้ไม่ต้องเรียนแล้วล่ะ อยู่เห็นทั้งความสงบนี่หน้าตาเป็นไงมันมัน feel ได้เลยใช่ไหม
มัน feel ได้เลยครับ
อ๋อมันมันแตกต่างสมัยก่อนที่สวดไหมตอนหนุ่มๆอะไรเงี้ย
แตกต่างครับ
เป็นไง <laughs> เป็นไงความสงบโอ้เขาพูดถูกหมดทุกคำเลยนะ every single word แต่อยากให้ช่วยอธิบายเยอะจะให้คนเขา observer เขา outside observer เนาะจะได้เข้าใจมากขึ้น
มันเหมือนกับเวลาเราอยู่ จินตนาการนะครับว่าเหมือนกับเราอยู่ในหอประชุมที่มีคนคุยกันโวกเวกโวยวายเยอะมากๆเลยแต่เมื่อพอเราสวดมนต์ไประยะหนึ่งอ่ะ เหมือนเราอยู่ในหอประชุมนั้นแหละแต่ก็คือมันเงียบเงียบมากๆไม่มีเสียงอะไรรบกวนเลยเหมือนอยู่ในห้องเปล่าๆคนเดียว อันนั้นแหละครับ
Impression ที่อาจารย์ถึงตอนนี้อาจารย์ตกใจมากเลยนะ ไม่คิดว่าจะพูดได้ดีดีไหม smooth ไหม effective ไหม powerful ไหม convincing ไหมอ่านี่คือ attribute เหตุผลหนึ่งหลักละ contributing factor หลักที่ทำให้ได้ทุนอันนี้ ชัดไหมครับ อันที่สองเออพูดจากใจก็มาพูดวันนี้พูดจากอะไรเพื่อจะแชร์ good experience ถูกไหมครับ มันเกินตัวกูกูแล้วจริงไหมบอกชาวโลกเลย
จริงครับ
ทำไมอ่ะอืม มันเกินตัวกูกูแล้ว มันไม่ใช่มาเพื่อ seek appreciation หรืออะไรทั้งสิ้น แต่อยากแชร์สิ่งดีๆ ให้กับ ชาวโลกเยอะไปนะฮะ
ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับจากใจเลยนะครับก็คือ
พูดดีอ่ะอืม
ผมได้เกิดใหม่ ผมได้เกิดใหม่ผมได้เห็นอีกมุมมุมหนึ่งที่แบบว่า เอ่อจะบอกว่าไงอ่ะคือเราก็เราก็มีความทุกข์มาตลอดเนาะมีความเครียดมีความอะไรแต่พอเราได้ moment moment พวกเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันมี อะไรแบบนี้ด้วยเหรอทำไมความสงบมันหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วก็เราก็สามารถทำอะไรที่เราอยากจะทำได้ครับ
ตบมือหน่อยครับ มันเพราะมากเลย มัน so beautiful แล้วก็พูดได้ดีกับอาจารย์ด้วย แล้วทุกอย่างมันเป็นพลังหมดใช่ไหมข้างนอกนุ่มนวลงดงาม แต่ข้างในแรงไหม แรง แล้วก็อันสุดเอ่อถ้าสองสามเหตุผลว่าทำไมจึงได้ทุนนี้ แล้วเราทำตามไปเลยนี่เรื่องสวดพระคาถา
ชินบัญชรครับ
ชินบัญชรจำได้เลยใช่ไหม
จำได้เลยครับ
สวดในใจได้ปะ
สวดได้ครับ
เขาสวดในใจได้เขาเลยได้ยิน inner voice เขาสวดในใจได้เขาจึงมีมโนภาพเขาสวดในใจได้เขาจึงมีความสงบโอเคเหตุผลที่สองที่คิดว่าได้ทุนคืออย่าว่าหล่อนะหล่ออยู่ วันนี้ไม่เคยพอใจอย่างเดียว โอเค
ก็คือมาเรียนภาษาอังกฤษที่นี่ครับ นี่
เดี๋ยวเปิดเพลงต่อไหมฮะ
ก็คือมาเรียนภาษาอังกฤษที่เนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่า
เออทำไม
background ของผมมาภาษาอังกฤษนี่คือแบบ
เอาละ
ให้ให้ตัวเองคือแบบศูนย์เลยครับ
อ่าได้ยินแล้วนะ background zero ก่อนมาเรียนที่ Fast English อ่าแล้วไงต่อ
ครับ ก็เราก็เริ่มจากเริ่มเอ่อเรียนที่เนี่ยครับทุกคอร์สเลยบอกเน้นเลยว่าทุกคอร์สเลยตั้งแต่ grammar vocab structure multi English skill คือทุกคอร์สเนี่ยทำให้เราอะสามารถเห็นแผนที่ของภาษาอังกฤษได้
แผนที่ภาษาอังกฤษนะ
ครับ แล้วก็เอ่อ grammar เนี่ยเป็นเป็นตัวชี้เลยว่าเราอะแต่งประโยคถูกแต่งประโยคผิด
ดีมาก ดีมากแล้วต้องมีศัพท์ไหมทำไมจึงจำได้อะ
ครับ มิ
นี่เขาจำได้เขาเรียนเนี่ยจำได้แสดงว่าข้างลึกๆมี motivation อยากรู้ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ใช่ครับ
เชื่อไหมที่อาจารย์พูดไหมภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษสามารถเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเปลี่ยนตระกูลเชื่อไหม
เชื่อมากๆครับณวันนี้เชื่อมากๆเลยเพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาเรียนเนี่ยผมไม่เคยมีความคิดที่จะไปเรียนต่างประเทศแม้แต่ความคิดเดียวเลย
ใช่ไหม ตบมือครับอาจารย์ทนไม่ไหวแล้ว my god นี่คือผลผลิตผลผลิตผมและบายพลอยไม่มีความรู้สึกไปเรียนเมืองนอกเลยใช่ไหมเหมือนกับธนัทไทยเหมือนกับหลายคนอ่ะแล้วเรียนไปเรียนมารู้สึกไงคล้อย
ครับ ได้รับ motivation ครับจากอาจารย์
คล้อยหรือเคลิ้มโอ้ แล้วแล้วมันไม่ใช่ง่ายนะที่ไปเรียนจริงหรือเปล่าแล้วก็ยิ่งได้ทุนนี่ยิ่งกับเรียนด้วยเงินตัวเองอีกจริงไหมเอาไปเคลมเครดิตได้จนชั่วชีวิต อันนี้น่าสนใจมากโอเคอันที่หนึ่งพลังพระคาถาชินบัญชรโอเคอันที่สองก็คืออะไรครับภาษาอังกฤษขออีกเหตุผลหนึ่งพูดดีมากเลยไม่คิดว่าแกพูดดีขนาดตบก่อนอาจารย์ทนไม่ไหวตบนะครับ Oh my god เราไม่มีการเตรียมกันเราต้องการ uh, something live โอเค perform ได้ดีเขาเรียก over my expectation อันที่สาม
ขอขอ elaborate on ภาษาอังกฤษ
ได้หมดทุกอย่าง โอ
เพิ่มอีกนิด้ นึงนะครับ
elaborate แล้วตามด้วย on ภาษาอังกฤษเยอะๆยิ่งดีนะ โอเคนะครับ
ก็คือเอ่อ
โอ้ มาแล้ว
part ฟังเนี่ยผมอ่ะก็คือทำตามอาจารย์เลยก็คือพูดตามเอ่ออย่างเช่นวิดีโอหรือ YouTube ที่ผมฟังอยู่พูดตามในใจเป็นเสียงในใจตลอดตลอดเลยครับอย่างเช่นแบบผมฟังรายการ
เออเออ
ซี บี เอส อะไรอย่างเงี้ยผมก็พูดตามฟังข่าวเราก็พูดตามครับ
อ๋อ
พูดตามรู้สึกว่าจนแบบเราได้คือมันเงียบแล้วเสร็จแล้วเราก็พูดตามจนรู้สึกว่า
เงียบ
เราเราพูดได้ทุกๆคำตามที่เขา ที่เขาพูดออกมาครับ
ตบมือครับสมาธิขั้นสูงแล้วไม่เลยขั้นธรรมดาแล้วขั้นกลางเลย intermediate ใช่ไหมต้องสงบก่อนจึงคิดได้เข้าใจอย่างที่พระเจ้าบอกต้องแล้วตะกี้ I actually I overheard his conversation with Lada and was a, li- a little bit amazed to death ชัดมากแล้วก็ flow ทันที เพราะก็ฝึกจากเดิมครับ inner voice แล้วเขาจะพูดคำว่าสงบตลอดเวลาฟังดีๆต้องสงบก่อนจึงคิดได้เอาต่อครับ
ครับแล้วก็
grammar ไปแล้วนะอืม
แล้วก็ในส่วนของ writing อะครับผมได้จากเอ่อวิชา
การฟังเออ
translation ของอาจารย์เลย
อ้าว translation เหรอเป็นไงอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่า
พูดจากเลยอืม
แต่ก่อนผมบอกเลยว่าผมเขียนเขียนไม่เป็นเลยเรียงความภาษาไทยผมยังเขียนไม่เป็นเลยแต่ว่าผมอะเห็นจากที่อาจารย์แจกชีตให้ทุกๆครั้งแล้วผมเหมือนจับจับ
อืมอืมอืม
pattern ได้ว่าต้องมี main sentence subordinate และ example ผมอะได้ได้วิชาการเขียนนะครับจากอาจารย์บุญชัยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้ผมขอขอบคุณอาจารย์ครับ
อันนี้ตบมือให้บุญชัยครับอันนี้ take credit ก่อนโอเคลึกซึ้งมาก interview วันนี้ดีจริงๆอยู่ว่าไหมเขาเริ่มจาก scratch เขาไม่พูดยังไงก็ได้เขาพูดด้วยความรัก out of love โอเคแล้วอยากให้อยู่เจริญรุ่งเรืองตามนะสรุปแรงตะกี้ขนลุกเลยนะโอเคการฟังได้แล้วการเขียนแล้วก็การอ่านนะ
การอ่าน
อยากรู้มากเลยอืม
การอ่านผมอ่านหนังสือทั่วไปเลยครับหนังสือนอกเวลาพวก self improvement ครับ
อ่าแจกเลยไหมตบมือหน่อยครับ The mountain is you โอ้โหจะชอบมากมันอยู่ดีจะจะให้ของนะเตรียมจะตรงมาสตาร์บัคจีว่าไม่ใช่ต้องเป็นอันนี้นะเป็นสิ่งที่ต่อยอดจิตบอกเอง ตรงไหมตรงเซลบอกว่าตรงตรงไหม
ตรงครับ
ทำไม The mountain is you transforming self sabotage into self mastery ครับคือการที่คิดลบคิดไม่ดีกับตัวเราเองเนี่ยเป็นการที่อะไรครับเข้าใจตัวเอง แล้วบริหารจิตใจตัวเอง ซึ่งตรงตามมันไหมเขาอ่านพวก self development จริงหรือเปล่าอยู่แค่มีประโยชน์ไหมหนังสือพวกนี้
ครับ มีประโยชน์มากๆครับ
ทำไมอ่ะเอาให้ก่อนเลยจ้ะตบมือก่อนครับตบมือก่อนเลย
ขอบคุณครับ
ให้กลางคันนะไม่ได้เหมือนชาวบ้านให้ตอนจบนะบุเบื่ออะไรเอายิ้มก่อนนะ Hi เอาดูต่ออุ้ยต้องไปถ่ายรูปข้างหน้าด้วยนี่แต่อยู่อยู่เรียนต่อใช่ไหมเออเลยไปถ่ายกันต่อนะฮะ
เรียนต่อครับ ได้ครับ
โอเคการการการฟังได้แล้วนะการอ่าน
ครับ
อ่านตลอดเวลา ฉะนั้นมันการเขียนนี่มาจากอะไรครับเรื่อง translation
translation ครับ
พูดแล้วการพูดอันสุดท้ายแต่อยู่พูดได้แต่กี้จะได้ยินนะอ่ะ
การพูด เอ่อ ครับ เอ่อเริ่มจากพูดเลยก็คือพูดตามอาจารย์ในห้องครับเราเราพยายามตอบคำถามว่าเอ้ยอย่าง
ได้ละ
class speaking เนี่ย tense ไหน word selection ไหนที่ควรจะตอบใน word wording นั้นๆ อันนี้อันที่หนึ่งนะครับสองก็คือผมได้มีการ practice ครับโดย encourage จากเพื่อนๆที่ Fast English นี่แหละครับโดยเฉพาะพี่พี่หนูครับ ที่แบบผมผมพูดกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ
หนู
หรือพี่รัตดาครับ
หนูหนูหนูคนหรือว่านักการเมือง
<laughs> คนครับพี่
คนแล้วคนโอเค
<laughs> ครับ
ตกใจหนูว่านักการเมือง
ก็คือ พี่เขา encourage ในการพูดอะครับ เอ่อ English all the time กับเขาเลย
all the time ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นั่งฟังสำเนียงก็ชัดทุกอย่างละ Excel อาจารย์มีเตือนอันหนึ่งก็คืออย่าไปคบคนไทยจำได้ปะ
จำได้ครับ
แล้วก็เออเอาเอาคนแค่คนเดียวพอนะ ว่าที่โอเค
ครับ
เออเออ say just only one นะไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงเยอะแยะ
ครับ
ถ้าไม่เจอไม่เป็นไร อย่าเปลี่ยนเยอะโอเค
ครับ
แล้ว แล้วก็ที่ตกใจคือสมาธิแกขั้นสูงมากแกสามารถ freeze ความนิ่ง สามารถได้ยินเสียงพูดตามได้นี่แรงมาก ตบมือให้พลังพระพุทธเจ้าหน่อยครับพลังพระพุทธเจ้า ที่ว่าต้องนิ่งก่อนถึงคิดได้แกสามารถนิ่งและพูดตามได้นี่คือขั้นสูงสุดแล้ว คือความชัดนะโอเคสุดท้ายอยากฝากอาจารย์บุญชัยอะไรบ้างนี่ อาจารย์เตรียมรับคำชม
ก็ ผม
พูดจากใจเลยสักสองสามข้อห้าข้อก็ได้ สองสามข้อพอนะ
เอาจริงๆเลยที่ที่มาเรียนที่มาเรียนที่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมมาเรียนเลยก็คือ
ถ้ามันได้กรอบมา
ผมอยากได้ เอ่อ philosophy จากอาจารย์ Buddhism จากอาจารย์เพราะผมฟังครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่าคนคนนี้นี่แหละที่สามารถสอนผมได้ครับ
ตบมือหน่อยครับ โอ้โห พูดคำนี้แรงใช่ไหม you aspire อะไร you อยากได้อะไร you ก็ได้สิ่งนั้น
ครับ
และอันสุดท้ายอยากจะส่ง curious you เป็นเด็กรุ่นใหม่นะ you ทนอาจารย์ได้เหรอ คอมเมนต์อาจารย์ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ย
เอ่อต้อง
เลยชอบ
<laughs> ต้องบอกตรงๆครับบางอย่างผมก็ทนไม่ได้บางอย่างผมก็ทนได้บางอย่างที่ทนได้ก็คือ
อืมอืม อืม
ไม่แต่แต่แต่ก็คือผม ผมอย่างนี้ครับผมผมฟังทุกอย่างแล้วเสร็จแล้วผมเอาไปเอ่อ
ว่าฉลาด
implement เอาไป experiment ว่าสิ่งที่อาจารย์พูดจริงหรือเปล่าครับเพราะเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราต้องแบบพิสูจน์ให้ได้
ถูกต้อง นี่นะจบสาขาอะไรบอกชาวโลกทีนึงซิปริญญาตรีวิทย์
วิศวะเครื่องกลครับ
in mechanical
Mechanical Engineering
engineering ต่อ เอ็ม บี เอ ไม่ครบสูตรเลย แล้วตอนตอนโทนี่ไปเรียนที่ไหนครับ บอกชาวโลกถามมาไม่ถามมาเท่าไหร่นะ University of
California at Davis
at Davis จำได้นะครับ University of California at Davis โอเค ไม่ใช่ California University ใช่แล้วนะครับนะ California University of California at Davis โอเคนะครับ แล้วจะเดินทางเมื่อไหร่ดีใจมากเลย
สิบห้ากันยานี้
คนเราสังเกตไหมเวลาจะมีสิ่งดีๆพวกโหงวเฮ้งยังงามสง่าเลย แล้วเขาก็ดีใจว่าเขาได้ชีวิตใหม่เยอะจริงไหม
จริงครับ
คิดว่าพลังพระคาถานี่ร้ายไหมสำคัญไหม
สำคัญมากๆครับ
ทำไมอ่ะบอกชาวโลกทีนึงจะได้เขาเลิกสงสัยทีนะ
ความสงบนี่แหละครับอาจารย์
ถูกต้องพระเจ้าบอกต้องสงบก่อนจึงคิดได้ ไม่งั้นอยู่ดิ้นไปก็ดิ้นไม่ไม่ไม่มี no way out แล้วเขาพูดจากความสงบเจ็ดแปดครั้งละ นั่งฟังดูมันใช่หมดเลย หลังจากนั้นก็ได้แต่เขาไม่อยาก practice จริงหรือเปล่าแต่พื้นฐานจิตเขาเป็นคนดีอยู่แล้ว
จริงครับ
ไม่ละลานไม่ negative โอเค แต่อาจจะหมดกำลังใจบ้างสมัยก่อนจริงไหมแต่
ครับ
you ไม่ทำร้ายทำลายคน
ครับ
you ไม่อาฆาตพยาบาทคนใช่ไหม
ครับ
you ไม่อิจฉาริษยาคนจริงไหม
ครับ
คือเขาไม่ให้รั่วอยู่แล้วเพียงแต่ไม่มีแรงเดินแค่นั้นเองพระคาถาดันปุ๊บหนึ่งเรียบร้อยเลย That's it โอเค อันที่หนึ่งเอ่ออยากอยากจะได้ philosophy และ Buddhism จากอาจารย์อยู่ก็ได้ อันที่สอง
ภาษาอังกฤษจากอาจารย์ครับเพราะว่าภาษาอังกฤษของอาจารย์มันคมมากๆเลยครับ
เป็นยังไงอะ
ก็คืออาจารย์สามารถบอกได้เลยว่ามันมีอยู่แค่นี้มันมี map อยู่เท่านี้นี่แหละครับ that's it ครับ
แล้ว you รับได้เหรอ engineering ครูไหนที่อาทานพูดจาขนาดนี้ภาษาอังกฤษมีแค่นี้อะ
รับได้ครับเพราะว่ามันเป็น logic มันเป็น system ครับ
เป็น system เป็นเป็นยังไงครับอธิบายเผื่อคนอื่นไม่รู้ที่นอกโรงเรียน
เป็น system ก็คล้ายๆเป็นสูตรเลยครับว่าเออสัก
เป็นสูตร
ใช่ครับเป็นสูตรในแต่ละ grammar แต่ละแต่ละหัวข้อครับเป็นสูตรหมดเลย
แล้วทำไมถึงอยู่ถึงจำได้อะมันยากเหมือนกันนะทำงานด้วยจริงไหมหลายคนเขาโดนนายด่าเนาะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเต็มไปหมดทำไม you สามารถปลีกเวลามาอ่านได้อะไรเงี้ย
ผมต้องบอกก่อนว่าตอนเริ่มเรียนแรกๆอ่ะผมยังไม่ได้ทำงานผมก็คือเอาความรู้ของอาจารย์เต็มที่เลยคือ
โอ้
เอ่ออ่าน grammar เนี่ยก็คือแบบเขียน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 อย่างเดียว
ต้องเขียนไหมเออหรือว่าต้องเขียนไหมต้องใช่ไหม
เขียนครับ ต้องเขียนครับยังไงก็ต้องเขียนเขียนเป็นสมุดอีกเล่มหนึ่งเลยผมมีสมุดสามเล่มครับเล่มแรกเป็น
มาแล้ว
grammar เล่มที่สองเป็น vocabulary เล่มที่สามเป็น collocation ครับ
ตบมือหน่อยครับตรงตามที่อาจารย์ recommend ใช่ไหมมันต้องเป็นเล่มและแยกออกมาเลยใช่ไหมมันช่วยยังไงเวลาแยกเป็นเล่ม
อย่างน้อยเราจำได้ครับอาจารย์แล้วก็เข้าใจมันจริงๆครับแล้วเราสามารถ
ทำไม
retrieve มันได้ว่าเอ้ยตรงเนี้ยเราเคยจำได้นะตรงนี้เอ้ยคุ้นๆนะอะไรประมาณเนี้ยครับอาจารย์
นี่จะฟังก็ตกใจถึงขนาดนี้เลยคือแกทำตามที่อาจารย์บอกแต่ก็ไม่ได้เชื่อทันทีใช่ไหมทำก่อนแล้วก็ไปเช็คแล้วก็อย่างนี้ you ต้องรักและชื่นชมอาจารย์มากไหม
ที่สุดครับอาจารย์
เต็มสิบให้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยครับ
ขอบคุณมากขอให้บุญนังนี้เนี่ยกลับไปสู่เลยครับพลังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะท่านสอนมาอาจารย์เป็นเพียง medium นะคนกลางสื่อไม่ใช่เจ้าเข้าทรงนะฮะ medium <laughs> ก็คืออะไรครับสื่อในการนั้นเพื่อพิสูจน์ว่า Buddhism เนี่ยมันไม่สลายจากโลกนี้ถ้าเราทำถูกก็ได้ไปเลยนะฮะแต่สรุปภาพรวมอาจารย์ให้สิบนะ ถ้าคิดว่าสิบตาอาจารย์ตบมือหน่อยครับ เรียบร้อยแล้วก็ขอให้พรนะขอให้ไปเรียนเนี่ยประสบแต่ความสำเร็จเนี่ยครูบาอาจารย์รัก ชื่นชมเห็นคุณค่าแล้วก็ขอให้รู้จักชีวิตตัวเองจริงๆว่าต้องการอะไรในชีวิตแล้วก็ขอให้ได้สมตามปรารถนาด้วยพลังจิตของอาจารย์คนแรกที่จะให้พรตบมือดังๆเลยครับโชคดีมากเลยตบหน่อย
ขอบคุณครับ
ให้พลังจิตล้วนๆเลยแล้วเชื่อว่าเลยครับอยู่ต้องพุ่งมากๆแล้วเพราะเขาได้ เอ็ม บี เอ ได้เลยครับเอ่อ Engineering ซึ่งเป็น solid foundation academic foundation บวกกับพลังจิตบวกกับคำว่าสงบนิ่งเห็นภาพ inner voice โอเคตบมือให้กำลังใจคุณเบิร์ตหน่อยครับ
ครับ
Thank you very much thank you bye bye โอเค
ครับอาอาจารย์ครับผมมีของที่จะมอบให้อาจารย์ครับนี่ครับ
เอาอีกเลยอ๋อมีด้วยเหรอโอ้เวลาใครจะให้ต้องเตรียมยิ้มก่อนโอเค
ขออนุญาตครับอาจารย์
โอ้โห อุ๊ยขนลุกเลยอ่ะ you อะนะอาจารย์ชอบตื่นเต้น excitement
เป็น voucher อาหารร้านอาหารที่ผมชอบครับที่ Marriott สุวินวงศ์ครับ
โอ้โห voucher Marriott ตบมือหน่อยครับ อาจารย์ชอบมากเลย โอ้โห ไปเราไปกินกันนะ <laughs> ตบมือใจดีมาก โอ้โห voucher ใหญ่มากเลยไอ้ก็พันสามร้อยเก้าสิบตบมืออีกทีหนึ่งครับ โอ้ ตัวเลขสำคัญนะฮะ <laughs> เราใจดีนะผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไม่ได้จะให้อย่างนี้จะรวยต่อไปขอจับหน่อยจับหน่อยขอให้อยู่ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะ แล้วก็จับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดสาธุโอ้โหโอเคนะครับตบมือให้พวกเราสองคนหน่อยครับ Thank you thank you very much bye bye
มีสองอัน
มีสองอันตบมือแล้วตบอีกอย่าเพิ่งหยุด ตบดังๆหน่อยดิ Thank you thank you thank you very much โอ้โห นี่มือหนักดีนะ โอเค ขอบคุณมากนะครับอืมนี่แค่ยังยังเป็นนิดๆหน่อยๆนะกลับมายังมากขนาดไหน <laughs> Teacher what is your implication implication สรุปก็คือไม่ได้พูดเล่นสัมภาษณ์ได้ดีมาก แล้วก็พูดจากใจ from the bottom of his heart ฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์สอนแกถูกเลยประโยคเดียวจิตบอกให้ตรงไปตรงมาจากจิต from the bottom you จะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะการที่จะผ่านเอ่อ requirement อาจารย์ยากมาก เขาเป็นคนแรกที่ผ่าน แล้วอาจารย์ส่งพลังจิตให้เป็นคนแรกตบมือผู้มีบุญหน่อยครับตบหน่อยครับ มันทำเดินของมันเองตามธรรมชาติ โอเค so see you for the next interview bye bye.